ย่อมใหญ่นิวยอร์กสวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงย่อมใหญ่นิวยอร์กวันนี้เราก็นำภาพเก็บตกจากมินิคอนเสิร์ตของน้องเปเปอร์ UHT ที่มาเล่นที่นิวยอร์กมาให้ชมกันครับหลังจากฝ่าฟันพายุหิมะไปเล่นคอนเสิร์ตที่คาสิโนโมฮิกนในรัฐคอนเนตทิคัตที่ผ่านมาน้องเปเปอร์ก็ยังไม่หวัน่นจิตจ้อยสโนวแค่นี้มาเล่นให้นิวยอร์กเราชมกันครับ เพราะว่าน้องเปเพิ่์เขาเป็นสิทธิ์เกา่าชิคาโกนี่เอง ชมครับขณะนี้นะครับผมมายืนอยู่ร่วมกับนักร้องศิลปินดังจากเมืองไทยครับคุณเปเปอร์มาร่วมกับโจอีกเช่นเคยนะครับครับคุณเปเปอร์ครับนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับฮะวันนี้เรามาพร้อมกับทีมงานที่จัดกันทั้งหมดเลยนะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บของนครนิวยอร์กแห่งนี้เลยนะครับ ทราบว่าคุณก่อนหน้านี้เปเปอร์ Pepper จะมาสแสดงที่ New York นิวยอร์กนี่ไปเล่นที่ไหนมาก่อนครับครั้งนี้ผมมาทัวร์ประมาณ6รัฐด้วยกันครับน mm hmm. อตคาลิไลส์ที่คอนเนตทิคัสครับที่ที่บ mm hmm. อสตันที่ฟลอริด hmm. าแล้วก็ที่มินนิโซตาครับบรรยากาศแต่ละที่นี่มีความแตกต่างกันยังไงครับก็จริงๆก็แตกต่างกันนะครับตามว่าอากาศนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่แตกต่างกันเลยคือความรัก และความสุขสนานของทุกคนครับเต็มที่ทุกที่ที่ไปครับแล้วขอข้อพึ่งถามได้ไหมอ้องักจริงๆอยู่ในรายาในทุกที่เลยเนี่ยไม่ใช่ว่าจำกันได้หรือเปล่าสิบควาสัมพันธ์กันมาก่อนสิบห้าปีเกือบยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเบบี้จริงๆผมกับพี่โจ้เคยเจอกันมาก่อนสมัยเข้าวงการใหม่ๆสมัยยังอายุสิบหกนะฮะเออสิบหกใช่ใช่พี่โจ้คือเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของแบบว่าการทำโปรดักชันข้างหลังของยูเอสซี ซึ่งแบบเจอกันมานานมากแล้วไม่เจอทีที่ผมแบบตื่นเต้นมากๆเ, <laughs> เออเป็นอะไรไคือ <c oughs> ก็คือมากลายมาเป็นนักข่าวทีวีไปแล้วตอนน,นี้ที่นิวยอร์กแล้วเป็นไงครับสนุกไหมมาที่นิวยอร์กได้มาสัมผัสอะไรใหม่ๆวันนี้สนุกมากครับก็จริงๆแล้วก็อยากมามานานแล้วนะครับแล้วก็สนุกอากาศนาหนาวหน่อยแต่ว่าทุกคนอบอุ่นเต็มที่เลยขอบคุณที่พี่อีทปอนเซอร์ด้วยที่ดูแลอย่างดีเลย พี่อีเป็นไงบ้างครับน้องเปเปอร์เป็นไงเด็กดีไหมเด็กดีมากเด็กดีมากเป็นเด็กดีที่แบบคือพี่ได้ข่าวจากาผู้จัดที่บอสตันเขาบอกว่าเนี่ยน้องเปเปอร์นเนี่ยวันที่16อ่าจะว่างนะจะเอาลงที่นิวยอร์กไหม10วันนะ พี่ก็คิดอยู่แบบเออแต่นึกถึงภาพน้องที่น้องเป็นคนดีเพราะว่าไปดูโชว์ที่ฟอกบูสแล้วเขาลูกเขาไหนจ่ะบอกไม่ถูกอ่ะพี่ก็เอาเอามาเลยไม่เป็นไรพี่รับผิดชอบเองทุกอย่งางวันนี้สนุกกันเต็มที่ค่ะครับขอบคุณมากครับนี่เปเปอร์ถ้าถ้าผมเป็นผู้จัดการเปเปอร์น,นะครับก็คงไม่ดีขนาดนี้นะครับ เปมวีนาธานเศษนะครับนี่เป็นอีกนักร้องอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในอเมริกาแล้วก็ออกอัลบั้มของตัวเองด้วยนาธานเศษสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจเป็นไงบ้างวันนี้มากับเปเปอร์ที่ได้พาพี่คุณเปเปอร์มาที่นี่ครับเอาพี่เปเปอร์เลยเหรอใช่เลยก็ให้เข้ามานิวยอร์กทีมาถึงที่นิวยอร์กเราให้คนนิวยอร์กมาสัมผัสกับความสามารถของเขาแค่นี้พวกเราก็มีความสุข แต่ปเปอร์ดูอายุเยอะขึ้นเนาะเออใช่โอ้โหอะไรไหมครับเราผลงานที่ออกมาครั้งตอนนี้ผลงานมีอะไรต่อไปก็ตอนนี้จริงๆถ่ายละครอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็ทีนี้ก็แอบหนีกองละครมานะครับเรื่องตลาดอารมณ์นะครับประมาณออนแอร์ประมาณเดือนมีนาคมนะครับแน่นอนแล้วก็มีผลงานเพลงจะออกมาประมาณกลางปีหน้าครับ จะเป็นวงเป็นวงผมเป็นเล่นกีตาร์ไม่เป็นนักร้องอาตายแล้วโอเค,คไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสนับสนุนต่อไปชื่อวง h i t c ช h i เก r รครับจะเป็นวงแบบเป็นวงป๊อปร็อกครับเจ๋อมากเจ๋อมากเดี๋ยวเราจะติดตามผลมงานนะครับพี่จักมีอะไรครับไอ้บอกว่าอ,อยากจะฝากคนที่ไม่ได้มาดูเนี่ยอยากจะให้ข้ออะไรที่ให้เขาคิดถึงเราอีกทีนรับครับก็ขอ จริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้นะครับสำหรับคนที่อาจจะพลาดมาไม่ได้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เห็นภาพจากจากไทยทีวีตรงนี้นะครับไปสู่ทุกทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขถ้าเกิดรักคิดถึงเมืองไทยก็สามารถดูละครดูเพลงไทยได้ผ่านสื่อต่างๆก็ได้นะครับก็ยังไงก็ขอให้คิดถึงกันด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับย่อมใหญ่นิวยอร์ก